แล้วทำไมตอนนี้เขาถึงเป็น
ก็ข้าราชการกังฉินมันโกงกินมันช่อฉนรับสินบาทค่าสินบนมันอยู่เต็มบ้านเต็มเมืองเลยไอ้ราษฎรรากหญ้าตาดำๆเดินดินกินข้าวแกงแบบตาสีตาสาทำดีให้ตายหาทำถูกให้ตายโหงทำยังไงมันก็เป็นฝ่ายผิดทุกข้อหาและที่มันแย่และเลวระยำไปมากกว่านั้นนะไอ้คนชั่วสามานใจหมาใจต่ำช้ามือถือสาปากถือศีลมันดันมีอำนาจอยู่เหนือกฎบัตรกฎหมายซะด้วยนี่สิ เฮ้ย ไอ้ทนายแก่ๆอย่างข้า มันก็เป็นได้แค่นกเอี้ยงนกขุนทอง จะบ่นท่องความจริงความลับให้ใครฟังก็ถูกปิดหูปิดตาไม่มีใครเชื่อกระทั่งคดีสุดท้ายเชื่อไหมข้าหาหลักฐานมาพยายามต่อสู้ทุกอย่าง แต่ทว่า ข้าก็ช่วยคนบริสุทธิ์ไม่ได้
คุณพ่อโดนผู้มีอิทธิพลกลั่นแกล้ง จนต้องถอนใบอนุญาตว่าคดีค่ะ
แต่ว่าข้าก็ยังไม่ได้หมดศรัทธาหรอกนะเว้ยพ่อหนุ่มข้าเชื่อว่าโลกนี้มันยังมีความยุติธรรมอยู่ และสักวันหนึ่ง ข้าจะพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นมันคอยดูดิ
โถพ่อ
เชื่อพ่อสิลูก ที่สังคมแล้วมันอ่อนแอปวกเปียกอย่างนี้เนี่ยเพราะคนดีไม่ศรัทธาไม่แน่วแน่ในอุดมการณ์ ชอบดูถูกตัวเองว่าเป็นแค่น็อตตัวเล็กๆบนหัวรถจักรรถไฟ แล้วลองคิดดูสิว่าถ้าน็อตทุกตัวมันไม่เคารพมันไม่ยึดมั่นในคุณค่าความดีงามไม่เห็นความสำคัญของตัวมันเองไล่ขบวนรถไฟทั้งขบวนมันจะเคลื่อนไปอย่างสง่างามได้ยังไงล่ะลูก อืม